อืม กล้องคือว่าเดือนคักแท้ว่ะ โอเคเนาะตอนนี้เฮาก็มาฮอดฮอดเซ็นทรัลแล้วเนาะ ตอนนี้ อ่าสบายดีทุกคนเนาะตอนนี้ ข่อยกับหลานกำลังสิไป สิไปไทยเนาะ กำลังสิไปซื้อโน้ตบุ๊กมาเฮ็ด YouTube เนาะ <laughs> การลงทุนมีความเสี่ยงมื้อนี้เพราะเฮาสองคนคือสิข้ามไปเมืองอุดรเนาะ ข้ามไปเซ็นทรัลแล้วสิไปอ่านไปเบิ่งไปเบิ่งโน้ตบุ๊กเพื่อมาเฮ็ดอ่าน่ะซื้อโน้ตบุ๊กมาเฮ็ด YouTube ลองเบิ่งเนาะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวไปพ้อกัน โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็ตอนนี้ตอนนี้กำลังมาฮอดเอ่อเนาะหม้องพักรถ คือตอนนี้กำลังสิไปจ่ายเงินค่าพักรถเนาะ ไปเลย ไปรถหนึ่งเท่าไหร่
หนึ่งห้าสามหก
หนึ่งห้าสามหก เนาะ ตอนนี้ก็คือฝากรถแล้วแล้ว ตอนนี้เนาะเขากำลังสิย่างไปร้านเนาะ ย่างมาเลยนะ
ด่านพรมแดนหนองคายนาแล้งเนาะ
ผมน้องชายนั่นแหละ อันนี้ด้านอ่า ด้านอะไร ก็มิตรภาพแห่งที่หนึ่งเนาะ
เออ
อ่านี่คือ ก็มิตรภาพแห่งที่หนึ่งหั่นแหละ
ขอมิตรภาพลาวไทย
ลาวไทยแห่งที่หนึ่ง นครหลวงเวียงจันทน์ อ่าหนองคายเนาะ ก็คือนั้นมาแต่เช้าแต่ขนาดว่ามาแต่เช้าคนยังหลายเนาะนี่เนาะ
จักโมง
อันนี้แปดโมงแล้ว เกือบแปด ถ่ายแล้ววะ
อืม
ถ่ายอยู่วะ
ถ่ายอยู่
เนาะวันนี้มันคือว่าหอดตรงนี้ละ อันนี้ก็เป็นคือหน้าลานเนาะถ้าสิย่างไปทางนี้
ไปจำวัดเหรอ
อ่าเพื่อไปจำบัตรออกเนาะเป็นเอกสารออก โอ้รถสุดแบบตัวนี้ ผมบอกแล้วว่าลืมพาสปอร์ต
บ่ลืมเนาะ
อ๋อเป็นตัวลายเนาะ โอเค ตอนนี้เรามาหอดอันนี้แหละเนาะหอดมองที่เราจำบัตรมองคนมาไกลๆมันเนาะตอนนั้น แล้วมองจำบัตรเนาะ คือว่าคลิปมันสิจบลงวันนี้อ่า แต่หลังจากเราไปจำบัตรเดี๋ยวจะไปถ่ายเบิ่งให้กันเนาะ ตอนนี้พวกเรากำลังขึ้นมา ในรถเนาะรถตู้ก็คือนี่เป็นปีปีปีรถตู้เนาะ รถตู้จากหน้าด่านไปเซ็นทรัลก็คือคนหนึ่งห้าสิบ ห้าสิบห้าบาทเนาะ รถจะออกประมาณอยู่แปดโมงเช้าเก้าโมงเช้าจังซี่นะ แล้วก็น่าจะแม่นสิบ สิบโมงเช้า อีกเทื่อหนึ่งเนาะ ใช้เวลาในการเดินทางจากนี้ไป ฮอดเซ็นทรัลอุดรก็ประมาณอยู่หนึ่งชั่วโมงเนาะ โอเคเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ที่เซ็นทรัลอุดรเนาะ อืม กล้องคือว่าเดือนคักแท้ว่ะ โอเคเนาะตอนนี้เฮาก็มาฮอดฮอดเซ็นทรัลแล้วเนาะ ตอนนี้ เซ็นทรัล อันนี้เป็นเทื่อที่เท่าไรนี่ว่านี่
เดี๋ยวต้อง
<laughs> หาห้องน้ำเด้อ อ่าตอนนี้ ข้อยก็บ่ได้มาอยู่นี่แหละเนาะ อยู่เซ็นทรัลแล้วตอนนี้เนาะอยู่อยู่ชั้นสี่กำลังมานั่งท่าว่าถ้านั่งท่ารุ่นอ้ายคนที่ว่าเคยเรียนนำกันเนาะ เคยเคยอยู่นำกันนะ เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นมาเนาะมาแล้วเพิ่นสิพาไปเลาะ ต่างๆในส่วนเพิ่นมามื้อนี้มาสองคนเนาะ
เอาเลือด
เนี่ย
ก็เอาเลือด
<laughs> จะได้ตอนนี้อยู่อุดรเนี่ยเนาะ เป็นแนวใดตอนนี้รู้สึกแนวใด <laughs> ครับผม อ่า ตอนนี้เนาะคนที่บอกว่าสิมาพ้อก็คือมาฮอดแล้วตอนนี้มาเจอกันเลยตอนนี้เขาอยู่ไสตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่ Power Bar
เอา
เซ็นทรัลอุดรธานี
อ่า อ๋อตอนนี้เรามาดูดูอะไร
ครับผม ตอนนี้เรามาซื้อคอมพิวเตอร์เราซื้อเราซื้อโน้ตบุ๊กไปแล้ว
ใช่ใช่เราซื้อ
เราก็เลยมาดูโซนทีวีนะครับโซนทีวี
เพราะว่าหลังจากที่เงิน YouTube ออกเราก็เลยมาซื้อ
เออ เพราะว่าเราจะ อ่า production เราต้องใหญ่ขึ้น เราต้องมีทีวีเพื่อที่จะดู อ่ายอดวิวนะจาก
เอ่อ
YouTube
ครับผม
เออใช่ไหม
ใช่ใช่
สนใจนะอ่ะจะเป็นยี่ห้อของ ที ซี แอล เนี่ย ที ซี แอล เนี่ยคือแบบดี รุ่นนี้จะดีเพราะว่า อ่ามันเป็น โฟร์ เค แล้วก็หน้าจออยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ เอ้ยเจ็ดสิบห้า นิ้วความใหญ่ ก็เป็น โฟร์ เค ดี
คุณเป็นพนักงานขายหรือว่ายังไงก็ต้องจะจะ
ไม่ไม่ผมผมดูสเปคมาไง เพราะผมก็จะอ่าผมก็จะเปิดบริษัทของผมอยู่
จะ อ๋อผม
ก็เลยมาดูว่าเออ เราน่าจะมี ทีวีในสตูดิโอ
ครับผม